สวัสดีจ้า มัดเสือกไว้เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ สามตัว ว่าไงทองม้วน เป็นยังไง เลิกเหงาหรือยังลูก หืม ว่ายังไงเอ่ย ผูกเสือกติดไว้เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา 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 เป็นจั่งใดเนาะคุณพ่อ งกงัก งกงัก เป็นจั่งใดเหตุการณ์ สิรอดหรือบ่รอด คือสิสวัสดีดูแท้ นี่ บ่ไปหาสาวบ่ลูก เป็นจั่งใด เบิ่ง นอนบ่ตื่น จันจ้าน จ้านเลยจ้าน เป็นไงลูก เอ้ย โดนแม่ผูกเสือกไว้ บ่ผูกกะย่างรถ ว่าไงลูก หึ พันกันลุมอุ้มแล้วบาดนี้ ตัวใดน้อ เสือกตัวใดน้อมาของอยู่นี่ โอ้ย เอา ผูกพันกันบาดนี้ ตัวใดเป็นตัวใดเลยบาดนี้ เอ้า ดึงกันแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ดึงคอหมอนี่แล้ว จองคอหมอนี่ไปแล้วบาดนี้ สิไปไส ไม่ต้องไปไหนทั้งสิ้น อยู่ตรงนี้แหละ สามหนุ่มสามมุม ไม่ต้องไปใดเด้อลูกเด้อ ไปไส หืม ม้วนจะไปไหนลูก ห้ามไปเด้อลูก มันค่ำแล้ว ไปบ่ได้ รถสิเหยียบ ผูกเสือกจองไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ห้ามไปเด้อลูกหล่ะ ห้ามตอนดอนโน่นนี่ เป็นจั่งใด คุณหมอสิมาทำหมันให้จักเทื่อนี่ หืม นั่น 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 เป็นจั่งซั้นติล่ะ โอ้ย น่ารักแท้ น้องเหมียวเอ้ย น่ารักแท้ลูก แม่ก็สงสารอยู่ดอก แม่ก็อยากปล่อยอยู่ แต่บ้านมันติดถนนนะลูก น่า ลูกชายน้อย จันจาน หางจุนดุน สีส้มหมดเลยพี่น้องเอ้ย สีส้มกันหมด สีส้มกันหมดเลย พันกันลุมอุ้มแล้วบัดนี้ หน้าสวยนะคะ รอดตายได้นี่ รอดตายได้นะทองม้วน นั่นแน่ หำตอนนอนตลอดเนี่ย ว่าจังใด หน้าสวยขนาด สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย